ตอนที่สามร้อยแปดสิบสามต่อสู้กับระดับหลอมรวม ความเร็วของเรือลมเทวาว่องไวอย่างสุดๆบวกกับพลังการขับเคลื่อนของระดับ สร้างปราณขั้นสูงสุดของฮานลี่จึงยิ่งทำให้รวดเร็วดั่งลูกธนูจนแทบจะมีเสียงฟิว พุ่งผ่านอากาศไปเรือลมเทวะก็มาถึงเบื้องหน้าของเกาะเล็กนิรนาม เมื่อฮานลี่มองเห็นหินโสโครกที่อยู่ไม่ไกลนั้นในใจถึงได้ผ่อนคลายลงยกมือขึ้นคิด จะเช็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นมาตามไรผมและหันกลับไปมอง ความรู้สึกขนพองสยองเกล้าก็ส่งมาจากแผ่นหลัง ภายใต้ความสะดุ้งตกใจของฮานลี่เขากระทืบเท้าข้างหนึ่งลงบนเรือลมเทวะ อย่างไม่ต้องคิดชั่วขณะนั้นคนและยุทธภัณฑ์พลันปลิวไปตามสายลมเรือลมเทวะพุ่ง ห่างออกไปจากตำแหน่งเดิมสิบกว่าจ้างงอแทบจะในเวลาเดียวกันสายรุ้งยาวสีเหลืองเข้มสายนั้นก็แอวบทะลุผ่านที่ฮานลี่ยืน อยู่เมื่อครู่ไปหลังจากที่บินตรงไปข้างหน้าอีก ยี่สิบสามสิบ จ้างงอแสงสีเหลืองพลันหดเล็ก ลงปรากฏร่างคนคนหนึ่งขึ้นฮานลี่ปาดเหงื่อเม็ดใหญ่ของตัวเองมองไปทางคนคนนั้นพลางยิ้มอย่างขมขื่น ผู้ที่สวมผ้าคลุมผมเผ้ายุ่งเหยิงตรงหน้านั่นก็คืออาวุโสแซ่กู่ของหกหอ ครานี้เขาเหยียบอยู่บนยุทธภัณฑ์ทรงกลมสีเหลืองกำลังมองมาทางเขาโดยไม่เอ่ย อะไรออกมาดวงตาเย็นชาอย่างหาที่เปรียบมิได้ราวกับว่าในสายตาของเขาฮานลี่เป็น เพียงคนตายคนหนึ่งและด้านหลังห่างจากคนคนนี้ไปสิบกว่าจ้างงอก็คือเขตอาคมที่ฮาน ลี่วางไว้นี่จึงทำให้ฮานลี่รู้สึกใจเย็นเยียบทว่าฮานลี่ก็รู้ดีตอนนี้หากซักถามอะไรไปก็เปล่าประโยชน์ มีเพียงฮึดสู้กับอาวุโสระดับหลอมรวมสักครั้งดูว่าจะสามารถพึ่งอานุภาพของ เขตอาคมนี้กักขังเขาไว้ได้หรือไม่เมื่อคิดมาถึงงอตรงนี้ฮานลี่พลันรู้สึกขมขื่น ภายใต้การออกคำสั่งจากเขาร่างของจิตติดตามพลันแอวบหายไปปรากฏอยู่เบื้อง หน้าของฮานลี่ในเวลาเดียวกันร่างก็เปล่งแสงสีโลหิตออกมาจางๆครอบคลุมร่าง เอาไว้ทั้งหมดจนส่งกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้งออกมา มือของฮานลี่พลันปรากฏลำแสงขึ้นทั้งสองข้างในมือมียุทธภัณฑ์เพิ่มขึ้นมาอีกสองชิ้น ครานี้อาวุโสกูเห็นฮานลี่และจิตติดตามมีท่าทีจะขัดขืนดวงตาพลันเปล่งประกาย เย็นชาออกมาศาสตรายุทธทรงกลมใต้ฝ่าเท้าเปล่งเสียงร้องแหลมสูงยาวๆออกมา ลำแสงสีเหลืองเปล่งประกายโชติช่วงขึ้นคาดไม่ถึงว่าจะเหมือนเกราะเหล็กลำแสงสี เหลืองครอบคลุมร่างเขาเอาไว้ทั้งร่างหลังจากนั้นสองแขนของอาวุโสกู่พลันยืดยาวขึ้นอย่างกระทันหันลำแสงสีเหลือง เข้มบินฉอวัดเฉวียนออกมาจากนิ้วทั้งสิบนิ้วของเขาแต่ทันใดนั้นพลันเปลี่ยนเป็นใบมีด ลำแสงพระจันทร์เสี้ยวขนาดเท่าฝ่ามือพุ่งเข้าไปหาฮานลี่และจิตติดตามอย่างเงียบ เชียบและบ้าคลั่งภายใต้ความตกตะลึงของฮานลี่แต่กลับผ่อนคลายลงศาสตรายุทธของคนคนนี้ไม่ได้รวดเร็วเหมือนกับเหลยว่านเฮ่อจึงเปิดโอกาสให้ เขามีชีวิตรอดได้ฮานลี่กระตุ้นจิตใจของตัวเองชูมือทั้งสองขึ้นมือหนึ่งปล่อยยุทธภัณฑ์กระดองเต่าขนาดมหึมาออกมาอีกมือหนึ่งมีกระจกเล็กๆที่ส่องแสงระยิบระยับปรากฏขึ้นลำแสงสีเขียวทะลักออกมาจากกระจกบานนั้นพุ่ง เข้าไปหากลุ่มใบมีดลำแสงที่อยู่ตรงข้ามซึ่งกำลังพุ่งเข้ามา ครืนครืนเสียงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดใบมีดลำแสงกลุ่มเล็กๆที่อยู่ด้านหน้า ถูกลำแสงสีเขียวครอบเอาไว้จนลดความเร็วลงเป็นอย่างมากแต่ต่อจากนั้นใบมีดพระจันทร์เสี้ยวที่อยู่ด้านหลังก็ทะลักเข้ามาหาลำแสงสีเขียวติดๆกันภายในพริบตาลำแสงสีเขียวก็ถูกฟันออกจนแหลกละเอียดกลายเป็นสะเก็ดดาว ในเวลาเดียวกันนั้นกระจกที่อยู่ในมือของฮานลี่ก็ส่งเสียงเปรี้ยออกมาแล้ว แอร์ตกออกเป็นสองส่วนถูกทำลายจนละเอียดฮานลี่โยนกระจกในมือทิ้งไปไม่มีท่าทีเสียดายกระจกผนึกมรกตที่ถูกทำลาย ไปเลยสักนิดแต่ใช้มือมือหนึ่งตบไปที่ย่ามเก็บของหนึ่งทีโดยไม่แม้แต่จะมองลำแสงสี ดำสองสายรวมทั้งลำแสงสีขาวห้าสายพลันบินออกมาจากย่ามเก็บของหมุนโคจรอยู่ที่ ศีรษะของเขาอยู่ครึ่งรอบแล้วพุ่งไปข้างหน้าอย่างเป็นระเบียบ ฮานลี่ยังไม่ยอมหยุดพักข้างกายมีลำแสงสีขาวสว่างวาบอยู่อีกเจ็ดแปดสายหุ่น เชิดทหารเจ็ดแปดตัวปรากฏขึ้นทั้งสองข้างในเวลาเดียวกันแล้วค้างคันธนูท่าทาง เตรียมพร้อมกลุ่มใบมีดลำแสงในครานี้โจมตีมาถึงกระดองเต่าขนาดมหึมาแล้วจนแทบจะ สัมผัสกันในวินาทีนั้นพื้นผิวของยุทธภัณฑ์ก็เกิดรอยบุ๋มลึกขึ้นจำนวนนับไม่ถ้วน ต้านทานเอาไว้อยู่ได้เพียงชั่วครู่ก็ส่งเสียงร้องคร่ำครวญออกมาถูกใบมีดลำแสง ทั้งหมดฟันจะแตกละเอียดในเวลาชั่วครู่ที่ปะทะกันนั้นยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอด เจ็ดแปด ชิ้นของฮานลี่ก็บิน มาอยู่ตรงหน้าของจิตติดตามไร่รำหมุนโคจรอย่างต่อเนื่องไม่หยุดกลายเป็นม่าน ใบมีดสีขาวสลับดำแน่นอนว่ายุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดพวกนี้ไม่มีทางต้านทานพลันการโจมตีของมีด ลำแสงที่ถูกลดทอนพลังไปได้เช่นกันเล็บมังกรดำรวมทั้งมีดบินสีขาวห้าเล่มต่างส่อง แสงระยิบระยับกลายเป็นหิ่งห้อยที่บินว่อนไปทั่วครานี้กลุ่มใบมีดลำแสงที่ไม่มีสิ่งใดต้านทานพลันสับเข้ามาตรงๆอย่างไม่เกรงใจ เลยสักนิดเข้ามายังจิตติดตามที่ยืนอยู่ข้างหน้าฮานลี่ไม่ขยับเขยื้อนก่อนหน้านอหึ่ม ทันใดนั้นปากของจิตติดตามพลันส่งเสียงคำรามที่สะเทือนฟ้าสะเทือนดินออกมา ต่อจากนั้นลำแสงสีโลหิตบนร่างพลันพุ่งออกมาภายในพริบตาก็กลายเป็นมังกรวารีสี แดงโลหิตขนาดใหญ่ตัวหนึ่งแยกเขี้ยวยิงฟันพลางพุ่งไปข้างหน้า ชั่วขณะนั้นลำแสงสีแดงและใบมีดลำแสงที่ลดทอนพลังลงพลันปะทะกันลูกธนู ลำแสงของหุ่นเชิดทหารที่อยู่ด้านของฮานลี่ทั้งสองฝั่งพลันเข้าไปร่วมวงการต่อสู้ได้ อย่างพอดิบพอดีคาดไม่ถึงว่าในเวลานั้นจะต้านทานเอาไว้ได้อย่างไม่มีใครยอมใคร ฉากนี้ทำให้ฮานลี่ดีอกดีใจเป็นอย่างมากผู้ที่ยืนอยู่ตรงข้ามอย่างอาวุโสกู่พลันเผย สีหน้าตกตะลึงออกมาเล็กน้อยแต่ต่อจากนั้นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมที่ไล่ ตามมาคนนี้ก็ส่งเสียงเห่อออกมาอย่างไม่ยินยอมลำแสงสีเหลืองที่อยู่บนร่างเปล่ง รัศมีขึ้นชูมือทั้งสองขึ้นอีกครั้งเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ฮานลี่พลันใจหายวาบกว่าจะต้านทานการโจมตีระลอกนี้ได้ก็ทำให้เขาใช้ศาสตรายุทธไปจนหมดแล้วถ้า หากอีกฝ่ายยังจะโจมตีอีกครั้งด้วยอาวุธที่ไร้กาจเช่นนี้เขาก็คงจะต้องจบชีวิตลงที่นี่ ในตอนที่ฮานลี่กำลังใจสั่นอย่างสุดๆอยู่นั้นก็ไม่รู้ว่าสวรรค์มีตาหรือไม่ ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมที่อยู่ตรงข้ามพลันหัวเราะอย่างเย็นชา หน้าเปลี่ยนอย่างกระทันหันแก้มแดงระเรื่ออย่างไม่ปกติแล้วเปลี่ยนเป็นซีดขาว ผิดปกติต่อจากนั้นลำแสงสีเหลืองบนร่างของอีกฝ่ายพลันหม่นแสงลงและยิ่งไปกว่า นั้นร่างพลันกระตุกงอตัวลงอย่างเจ็บปวดชั่วขณะนั้นอาวุโสกู่ทั้งตกตะลึงทั้งโกรธแค้นเขารู้ดีอยู่แก่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาสูญเสียปราณแท้ไปเป็นจำนวนมากและไม่มี เวลาฟื้นฟูที่เพียงพอตัวเองยังอวดดีใช้ปราณแท้อีกครั้งทว่าขอแค่เวลาเพียงเล็กน้อยเขาก็จะสามารถกดอาการบาดเจ็บได้แล้วกำจัด ฮานลี่ได้อย่างง่ายดายราวกับปรบมือแต่ฮานลี่ในครานี้กำลังดีใจอย่างบ้าคลั่งเขาคว้าโอกาสงามๆครั้งนี้ไว้ดึงจิตติดตามมาอย่างไม่ต้องคิดแม้แต่หุ่นเชิดเจ็ด แปดตัวมังกรวารีสีแดงเพลิงก็ไม่สนบินไปทางเกาะเล็กนิรนามราวกับสายฟ้าแลบ แฉลบผ่านอีกฝ่ายที่กำลังงอตัวอยู่ไป ครานี้อาวุโสกู่ทั้งโกรธทั้งอับอายถ้าหากเขาปล่อยให้ฮานลี่หนีหลุดรอดไปได้จริงๆเรื่องน่าหัวเราะเยาะนี้ก็จะยิ่ง ลุกลามขึ้นภายใต้ความแค้นเคืองนี้เขาก็ไม่สนใจอีกว่าอาการบาดเจ็บจะหนักขึ้นอีกกี่ส่วน กัดฟันย้ายลมปราณทั้งหมดออกมากดความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ หลังจากนั้นก็หันกายไปอย่างไม่ลังเลสักนิดสายรุ้งสีเหลืองแสบตาพุ่งเข้าไปหาฮานลี่ ระยะห่างหลายสิบจ้างงอสำหรับฮานลี่ที่ขับเคลื่อนยุทธภัณฑ์อย่างสุดกำลังนั้น ภายในพริบตาก็ถึงแต่ในตอนที่เขากำลังจะเข้าไปในอาณาเขตของเขตอาคมนั้น สายรุ้งสีเหลืองก็ตามเขามาทันแล้วพุ่งเข้าไปในเขตอาคมแทบจะในเวลาเดียวกัน อาวุโสกู่ที่กำลังดีใจว่าสามารถสังหารคนทั้งสองได้อยู่นั้นจู่ๆเบื้องหน้าพลันพร่า มัวทัศนียภาพเปลี่ยนแปลงไปนี่มันเกาะเล็กที่ไหนกันคาดไม่ถึงว่าจะเป็นทะเลมรกตที่ไร้ขอบเขตในเวลา เดียวกันพลังแรงกดมหาศาลก็กดทับเขาเอาไว้เขตอาคมอาวุโสกู่มีใบหน้าเคร่งขรึมทว่าถึงแม้ว่าเขาจะตกตะลึงเล็กน้อยว่าเหตุใดที่นี่ถึงมีเขตอาคมแต่ในใจก็ไม่ได้ ตื่นตระหนกขนาดนั้นถึงอย่างไรเสียดูจากคลื่นเขตอาคมในบริเวณนี้นี่ไม่ใช่เขตอาคมที่ร้ายกาจอะไร เขามั่นใจว่าสามารถทำลายมันลงได้อย่างง่ายดายเมื่อคิดมาถึงตรงนี้ใบหน้าของอาวุโสกู่พลันเย็นเยียบลำแสงสีเหลืองบนร่างเปล่ง ประกายจนแสบตาเขตอาคมเกราะมรกตที่ฮานลี่วางเองกับมือแน่นอนว่าไม่เหมือนกับที่ อาวุโสระดับหลอมรวมที่ตามมาข้างหลังพบเจอหลังจากที่ยุทธภัณฑ์เปล่งประกาย แล้วเขาก็ออกมาจากเขตอาคมได้อย่างง่ายดายครานี้เขาที่คิดจะหนีไปให้ไกลพลันหันกลับมาด้วยใบหน้าเคร่งขรึม เห็นเพียงอาวุโสกู่กำลังกลายเป็นสายรุ้งสีเหลืองสายหนึ่งในเขตอาคมโจมตีเขต อาคมต้องห้ามราวกับฟ้าผ่าท่าทางดูเหมือนจะทลายเขตอาคมออกมาได้ทุกเมื่อนี่จึง ทำให้ฮานลี่มีใบหน้าเคร่งขรึมสลับกับเบิกบานใจไม่แน่นอน ดูจากสถานการณ์แล้วเท่าหากขับเคลื่อนยุทธภัณฑ์หนีไปจะต้องถูกปีศาจตนนี้ ตามมาอีกแน่ถึงอย่างไรเสียความเร็วของศาสตราอาคมและสมบัติอาคมก็แตกต่างกัน เป็นอย่างมากจริงๆขณะที่ฮานลี่กำลังครุ่นคิดอยู่นั้นเขตอาคมป้องกันก็ถูกอีกฝ่ายทำลายไปได้หลายชั้น ชั่วขณะนั้นผู้ที่ถูกกดดันอย่างฮานลี่ก็เรียกจิตติดตามมาอย่างไม่ลังเลอีกทั้งสองยืม กรอบป้องกันของเขตต้องห้ามเข้าไปข้างในอย่างไร้ซุ้มสียงค่อยๆเข้าใกล้อาวุโสกู่ แต่ยังไม่ทันที่ฮานลี่จะเข้าไปใกล้อีกฝ่ายได้จริงๆอาวุโสกู่ที่กำลังทำลายเขตอาคม ต้องห้ามก็สัมผัสอะไรได้เสียแล้วทันใดนั้นเขาพลันหยุดการกระทำมองไปรอบๆด้านทั้งสี่ทิศอย่างระแวดระวัง ท่าทางเคร่งขรึมอย่างสุดๆฮานลี่ขมวดคิ้วมุ่นแต่มือเขาพลิกฝ่ามือลำแสงพลันสว่างวาบธงเล็กๆสีเขียว ด้ามหนึ่งปรากฏขึ้นบนมือนั่นก็คือธงอาคมหลักที่ใช้ควบคุมเขตอาคมนเสียงบริกรรมคาถาพึมพำออกมาจากปากของฮานลี่หลังจากนั้นพลันโยนธงที่อยู่ ในมือออกไปกลายเป็นลำแสงสีเขียวสายหนึ่งเข้าไปในเขตอาคมใหญ่ ต่อจากนั้นฉากเบื้องหน้าของอาวุโสกู่พลันเปลี่ยนแปลงคลื่นทะเลทั้งสี่ทิศทะลักเข้ามา จู่ๆแรงกดพันจอวินแต่เดิมเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าทำให้ร่างของเขาชะงักทั้งทันที่ตอนที่สามร้อยแปดสิบสี่สังหารยอดฝีมือ ในตอนที่ร่างของผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมในเขตอาคมกำลังหนักขึ้นนั้นอีก ด้านของทะเลพลันปรากฏทวนน้ำแข็งสีขาวหิมะแวววาวสิบกว่าสายยิงเข้ามาทางด้าน หลังของเขาอย่างโหดเหี้ยมร่างของอาวุโสกูที่กำลังงุ่มง่ามอยู่นั้นจู่ๆพลันกลับมามีชีวิตชีวาคาดไม่ถึงร่างจะ หันกายมาแล้วชูมือมือหนึ่งขึ้นใบมีดพระจันทร์สีเหลืองขนาดใหญ่ใบหนึ่งพุ่งออกมา ภายในพริบตาก็โจมตีทวนน้ำแข็งที่ลอบตีเข้ามาจนแตกละเอียดและพุ่งไปสับจุดที่ ทวนน้ำแข็งพุ่งออกมาอย่างไม่ลดทอนความเร็วแม้แต่น้อย ในเวลาเดียวกันทะเลด้านหลังของอาวุโสกูพลันแยกออกเสาลำแสงสีแดงโลหิต สายหนึ่งพุ่งออกมาเพราะว่าความเร็วที่รวดเร็วเกินไปและระยะทางที่สั้นเป็นอย่าง มากอาวุโสกูที่ถูกเขตอาคมตรึงไว้จึงไม่อาจหลบทันทำได้เพียงเปล่งลำแสงสีเหลือง เพิ่มมากขึ้นขณะที่ใบหน้าก็เปลี่ยนสีไปเล็กน้อยฝืนรับเอาไว้ ภายใต้การโจมตีของลำแสงสีโลหิตที่มีความหนาเท่าแขนทำให้ผู้บำเพ็ญเพียร ระดับหลอมรวมถลาไปข้างหน้าสองสองเก้าส่วนเซไปมายืนได้ไม่มั่นคง แต่ในตอนนั้นเองลำแสงสีเขียวอีกด้านพลันสว่างวาบขึ้นคาดไม่ถึงว่าฮานลี่จะ ปรากฏตัวที่ข้างกายของอาวุโสกู่สองมือกำกระบี่มหึมาสีงี้นอเอาไว้เล่มหนึ่งพลางฟัน ลงไปอย่างโหดเหี้ยมครานี้อาวุโสกู่ตกตะลึงเข้าแล้วจริงๆเมื่อครู่ที่นี่ยังไม่มีคนอยู่สักคนอีกฝ่ายใช้เคล็ดวิชาใดถึงได้แปลกประหลาดเช่นนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะตกตะลึงแต่ลำแสงสีเหลืองบนร่างกลับขยายขนาดออกไปโดยไม่ ต้องคิดแล้วรับกับกระบี่มหึมาของฮานลี่ตรงๆฮานลี่หัวเราะน้อยๆออกมาคาดไม่ถึงว่าคนที่อยู่ตรงหน้าจะสลายหายไปต่อหน้า ต่อตาเขาและทั้งสี่ทิศกลับมีเสียงฟ้าวแหวกผ่านอากาศมาเส้นสีแดงราวกับเชือก สิบกว่าสายพลันปรากฏขึ้นทั้งสี่ทิศและพุ่งเข้ามาอย่างโหดเหี้ยมเข็มบินอาวุโสกู่พลันสะดุ้ง แน่นอนว่าเขารู้จักยุทธภัณฑ์มืดที่ถึงแก่ชีวิตในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรจำนวนมาก ชั่วขณะนั้นแสงสีเหลืองพลันเปล่งออกมารอบกายเขาจะต้องกำจัดยุทธภัณฑ์พิษ พวกนี้ให้ได้ในทันทีเพื่อจะได้ลดการลอบกัดโดยไม่รู้ตัว ปังเกิดเสียงดังสนั่นฮานลี่ปรากฏกายอยู่ด้านหลังของเขาและฟันกระบี่ลงมา ทำให้ลำแสงสีเหลืองสั่นคลอนในทันทีต่อจากนั้นสายสีแดงสิบกว่าสายก็ทะลวงเข้ามา ในลำแสงสีเหลืองราวกับอสรพิษและทะลุเข้าไปหลายถืออและยังไม่มีท่าทีที่จะหยุด ทะลวงเข้ามาอาวุโสกู่ทั้งตกตะลึงทั้งโมโหดวงตาพลันเผยแววเย็นชาออกมายื่นมือเข้าไปใน ย่ามเก็บของ ครานี้เขาเข้าใจขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว ภายใต้การโจมตีแปลกประหลาดจากเขต อาคมของอีกฝ่ายเขาที่สูญเสียปราณแท้ไปจำนวนมากและได้แต่พึ่งพาศาสตราอาคม ก็ดูเหมือนยากที่จะได้รับชัยชนะ แต่ไม่รอให้เขาหยิบของชิ้นอื่นๆลำแสงสีโลหิตขนาดเท่าหัวแม่มือก็ปรากฏกาย อยู่เบื้องหน้าต่อจากนั้นก็แทงเข้ามาในเกราะป้องกันสีเหลืองของเขาอย่างหนักหน่วง เพราะถูกโจมตีด้วยกระบี่สีเงินของฮานลี่และถูกเข็มบินพวกนี้ล้อมเอาไว้ทำให้ลำแสง สีเหลืองหม่นแสงลงและถูกลำแสงสีโลหิตที่ไม่สะดุดตาทะลุเข้ามาอย่างง่ายดาย สีหน้าของอาวุโสกู่ซีดขาวอย่างหาที่เปรียบมิได้ แต่ถึงอย่างไรเสียเขาก็เป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวม ชั่วพริบตานั้นที่ลำแสง สีโลหิตทะลุเข้ามาในลำแสงสีเหลือง เขาก็รู้สึกไม่ค่อยดี เขาจึงไม่สนใจจะหยิบอะไรออกมาแต่พยายามออกแรงพลิกตัวไปอีกด้านชั่วขณะนั้นลำแสงสีโลหิตสายนั้นจึงแฉลบผ่านใบหูของเขาไป ตัดใบหูข้างหนึ่ง ของเขาไปกว่าครึ่งถึงแม้ว่าลำแสงสีโลหิตอีกสายจะเลี่ยงตำแหน่งหัวใจออกมาได้ แต่ ก็ทำให้ไหล่ของเขามีรูเล็กๆโลหิตไหลทะลักเพิ่มขึ้นอีกจุด ทำให้อาวุโสกู่เจ็บปวดจนร้องอุทานออกมาว่า ไอหยา แข้งขาอ่อนแรงจน เกือบจะล้มลงกับพื้นแต่การโจมตีของฮานลี่ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ เงาของจิตติดตามที่สูง ใหญ่กระโดดออกมาจากทะเลชูมือทั้งสองขึ้นยิงเสาลำแสงสีแดงโลหิตสองสายมา อย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันฮานลี่ก็ไล่รำกระบี่สีเงินด้วยมือเดียวด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึกจน กลายเป็นกลุ่มแสงสีเงินขนาดใหญ่โจมตีไปยังลำแสงสีเหลืองอย่างต่อเนื่อง เกิดเสียง เสียดสีกันขึ้นบาดหูอย่างสุดๆ อีกมือหนึ่งก็หยิบยันปึกหนาๆออกมาชั่วพริบตานั้น ลูกบอลเพลิงกรวยน้ำแข็งจำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิดออกอย่างต่อเนื่องจนเป็น ประกายระยิบระยับ เมื่อความเจ็บปวดของอาวุโสกู่ค่อยๆลดลงเขาพลันรู้สึกตื่นตระหนก เพราะเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าแรงกดจากเขตอาคมรวมทั้งการโจมตีอย่าง ต่อเนื่องของอีกฝ่ายทำให้บาดผสมปราณสูญเสียพลังลมปราณมากเกินไปและ ประคับประคองความเสียหายจากเกราะป้องกันลำแสงสีเหลืองเอาไว้ไม่ไหว ท่ามกลางความหวาดผวานั้นเขาไม่สนใจว่าจะใช้เคล็ดวิชาอะไร แต่ฝืนดึงพลัง ลมปราณออกมาอีกครั้งแต่คาดไม่ถึงว่าเสียงบริกรรมคาถาที่เย็นชาดุจน้ำแข็งของ ฮานลี่จะดังขึ้นก่อนการกระทำของเขาชั่วขณะนั้นน้ำทะเลรอบด้านพลันหมุนโคจรอย่างบ้าคลั่ง หลังจากนั้นพลังที่กด ร่างของเขาเอาไว้พลันเพิ่มแรงกดขึ้นอีกหลายเท่า ทำให้แสงสีเหลืองสุดท้ายบนร่าง ของเขาส่งเสียงกรีดร้องออกมาท่ามกลางสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อของเขา แสงสีเหลืองรอบกายพลันสลายหายไป อย่างไร้ร่องรอยหลุดพ้นจากเข็มบินสิบกว่าสายแสงสีแดงพลันทะลุผ่านร่างของเขา ในทันทีทำให้ร่างอาวุโสกูกระตุกสองสามครั้งในที่สุดก็คุกเข่าลงกับพื้น ลำแสงสีเงินสว่างวาบฮานลี่แอร์วบมาที่ข้างกายเขาอย่างเงียบเชียบต่อจากนั้นส่วน ศีรษะของอาวุโสหกหอก็ลอยกระเด็นออกไปหลายจ้างงอ โลหิตสดสดทะลักพุ่งสูงขึ้นไปหลายชืออในทันทีกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้งตลบ อบอวนฮานลี่ถอนหายใจออกมาอย่างผ่อนคลายเฮือกใหญ่แต่เขาก็สาวเท้ากลับไปยังข้างศพในทันทีใช้กระบี่สีเงินฉกย่ามเก็บของที่ข้างเอว ของเขาออกมาในเวลาเดียวกันจิตติดตามก็หยิบสาตราอาคมรูปบาทฤาษีเหลืองนั้นมา ต่อจากนั้นฮานลี่ก็พาจิตติดตามแอร์วบหายออกมาจากเขตอาคมปล่อยเรือลมเทวะ ออกมาแล้วขับเคลื่อนยุทธภัณฑ์ขึ้นไปบนฟ้าหลังจากที่บินออกมาได้ ยี่สิบสามสิบ ลี้ฮานลี่ก็สั่งให้ยุทธภัณฑ์ลงไปยังทะเลและ ลงลึกไปหลายสิบจ้างงอต่อจากนั้นเขาก็เก็บยุทธภัณฑ์หยิบผ้าไหมสีแดงสำหรับก้อบอกลิ่นอายออกมา คลุมตนเองและจิตติดตามเอาไว้ข้างในในเวลาเดียวกันทั้งสองก็ร่ายคาถานิรนามเก็บ พลังยุทธของตนเองเอาไว้หลังจากทำทุกอย่างเสร็จได้ไม่นานจิตสัมผัสที่แข็งแกร่งและโกรธขึงก็ถูกแผ่ ออกมาในละแวกนั้นและค้นหาไปทั่วถึงพื้นน้ำและอากาศรอบสารทิศ ถึงแม้ว่าจิตสัมผัสนี้จะตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วแต่ก็ไม่อาจพบร่องรอยของ ฮานลี่และจิตติดตามได้จิตสัมผัสที่ระเบิดออกแฉลบผ่านทั้งสองคนไปแล้วไล่ไปอีก ทางแทนนครานี้ฮานลี่ถึงได้รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาจริงๆ แน่นอนเขาเองก็ไม่ได้โง่เขลาถึงขนาดปรากฏตัวขึ้นเหนือผิวน้ำในทันทีแต่ปล่อย กรอบป้องกันสีฟ้าจางๆออกมาชั้นหนึ่งอยู่ใต้ท้องทะเลครอบคลุมทั้งสองเอาไว้เป็น โลกกั้นน้ำและนั่งสมาธิฟื้นฟูพลังยุทธกับจิตติดตาม การซ่อนตัวอยู่ในทะเลกินเวลาไปครึ่งเดือนก่อนหน้านั้นสองสามวันจิตสัมผัสที่แข็งแกร่งดูเหมือนว่าจะยังไม่ยอมเลิกรา กลับมาหาตรงสถานที่ที่ฮานลี่อยู่ซ้ำอีกหลายครั้งแต่ทุกครั้งฮานลี่ก็มักจะรู้ตัวก่อน แล้วเก็บพลังยุทธทำให้เขาไม่พบอะไรและกลับไป ตอนนี้จิตสัมผัสนั้นสลายหายไปแล้วไม่ปรากฏตัวขึ้นมาสิบกว่าวันแล้ว ฮานลี่ถึงได้กล้าเคลื่อนไหว เขาค่อยๆหนีออกมาจากในทะเลร้อยกว่าลี้อย่างระมัดระวังถึงได้บินออกมาจาก น้ำทะเลและเมื่อแน่ใจในทิศทางแล้วก็บินออกมาอย่างเต็มกำลัง แน่นอนว่าไม่อาจกลับไปที่เกาะดาวไถได้อีกแล้วมีเพียงต้องหาที่หยุดพักที่อื่น ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าความจริงแล้วผู้บำเพ็ญเพียรของหกหออย่างกูและเหมียวมี ความสัมผัสอะไรที่ไม่อาจเปิดเผยได้กับชายหนุ่มที่ชื่อว่าอูโฉวอจนทำให้ต้องสังหาร ผู้คนอย่างไม่เสียดายเช่นนี้แต่จะต้องเป็นเรื่องที่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณอย่าง เขาไม่อาจเข้าไปยุ่งได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอยู่ห่างๆสองขุมพลังนี้ไว้จะดีที่สุด ทว่าสิ่งที่น่าเสียดายจริงๆก็คือถ้ำในเกาะกระจิริตและอุปกรณ์เขตอาคมที่ล้ำค่า สามชุดนั้นบวกกับศูนย์สียอยุทธภัณฑ์อื่นๆไปเป็นจำนวนมากในการต่อสู้นี่ทำให้เขา เสียหายไปเป็นจำนวนมากจริงๆฮานลี่คบอเคลื่อนยุทธภัณฑ์บินไปพลางก็หัวเราะอย่างขมขื่นเยาะเย้ยตัวเองไปพลาง ทว่าเมื่อเทียบกับพวกนักปราชญ์ที่โชคร้ายมากกว่าโชคดีเขาที่ถือว่ารักษาชีวิต น้อยๆเอาไว้ได้ก็ไม่มีอะไรให้ต้องบ่นแล้ว ตอนที่ฮานลี่เพิ่งจะคลายกังวลนั้นทันใดนั้นหัวใจพลันเต้นรัวแล้วหยิบย่ามเก็บ ของของอาวุโสกู่ออกมาก่อนหน้านี้เขามัวแอตอกสันขวัญแขวนฮานลี่จึงไม่มีความคิดที่จะตรวจสอบของ พวกนี้วันนี้ถึงเวลาที่ต้องตรวจสอบแล้วย่ามเก็บของของผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมคนหนึ่งน่าจะไม่ซ่อมซอเกินไป หรอกนะหวังว่าจะชดเชยในสิ่งที่เขาสูญเสียไปได้หลังจากที่ค่อยๆแผ่จิตสัมผัสสอดเข้าไปในย่ามเก็บของอย่างช้าๆแล้วฮานลี่ก็ ถูกศิลาวิญญาณระดับกลางเจ็ดแปดสิบก้อนทำให้ตกตะลึงและดีอกดีใจอย่างบ้าคลั่ง อาวุโสกู่คนนี้คือมหาเศรษฐีจริงๆคาดไม่ถึงว่าจะพกศิลาวิญญาณมากมายขนาดนี้ติดตัวหรือว่าเขากับตัวเองนั้นเหมือนกันคือเคยชินกับพกสิ่งของทั้งหมดเอาไว้กับตัว ถ้าหากเป็นเช่นนั้นแล้วก็ศิลาวิญญาณจำนวนมากขนาดนี้สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรที่ บรรลุระดับหลอมรวมมาหลายปีแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องปกติ หลังจากที่คิดเช่นนั้นในที่สุดฮานลี่ก็ดึงความสนใจออกจากศิลาวิญญาณพลาง เลื่อนสายตาไปยังสิ่งของอย่างอื่นขวดหยกความสูงหลายชุ่นนอสีเหลืองสดขวดหนึ่งยันวิเศษสีฟ้าและทองสองแผ่น คัมภีร์ม้วนหนึ่งและลูกบอลกลมเปล่งแสงสีฟ้าลูกหนึ่งส่วนอื่นๆล้วนเป็นสิ่งของไม่มีค่าอะไรคัมภีร์นั้นไม่มีอะไรเป็นเพียงเคล็ดวิชาลี้ธรณีระดับสูงถึงแม้ว่าจะพูดไม่ได้ว่า เป็นของธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่เขาไม่คิดจะฝึกฝน ส่วนยันวิเศษสองแผ่นนั้นเป็นของดีแผ่นหนึ่งวาดสัญลักษณ์รูปกระบี่เล็กๆเอาไว้เล่มหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งวาดมังกรวารีสีฟ้าที่ไม่ทราบชื่อเอาไว้ทำให้ฮันลี่ดีใจเป็น อย่างมากลูกบอลลูกนั้นฮันลี่นำออกมาเล่นอยู่ชั่วครู่ในที่สุดก็แน่ใจว่านั่นคือจิตวิญญาณ ภายในของอสูรระดับห้าอะไรสักอย่างแน่นอนว่าเป็นสิ่งของที่ล้ำค่าอย่างสุดๆสุดท้ายก็เหลือเพียงขวดเล็กๆที่ไม่สะดุดตาอะไรแต่เมื่อฮันลี่เปิดฝาขวดเล็กๆสีเหลืองนั้นออกยาวิเศษสีเหลืองขนาดเท่าหัวแม่ มือที่อยู่ข้างในก็กลิ้งออกมาห้าเม็ดยาพวกนี้ไม่เพียงมีขนาดเท่ากันและยิ่งไปกว่านั้นสีสันยังสดใสแวววาวได้สัดส่วน แผ่กลิ่นยาที่พิเศษออกมา ยาลดธุลีมองเม็ดยาที่อยู่บนฝ่ามือฮานลี่พลันตะลึงค้าง ถึงแม้ว่าจะไม่เคยเห็นของสิ่งนี้มาก่อนแต่รูปร่างของยาวิเศษรวมทั้งกลิ่นหอมของยา ล้วนไม่ผิดแผกไปจากในคัมภีร์การประเมินยาวิเศษที่ได้อธิบายเอาไว้เลยแม้แต่ น้อยไม่ใช่สิ่งนี้แล้วว่าจะเป็นอะไรไปได้